มาแล้วนะครับ นานา ในค่ำคืนนี้ครับ ตีไปเกือบชั่วโมงหนึ่งครับ ลากยาวเลยครับ ไม่มีหยุด ไอ้ผมก็คิดว่าสวายกินลูกปลานิลแน่ๆ ที่ไหนได้ ไอ้ลายจุดครับ นี่ มันจะไม่ได้ลาบนะเนี่ย มันโดดวันนี้นะ เดี๋ยวก็โดดลงแพ เรียวบิครับ เรียวบิครับ คันดราก้อนครับ อัดได้ครับ อัดได้อยู่ อัดแล้ว พอช่วงมาใกล้ๆ ค่อยผ่อนเบรกเอาครับ เจี๊ยบหวาน แบบนี้มีลาบเหนียวแน่ๆ พรุ่งนี้ครับ แล้วก็ตอนเช้ามาก็ดูมวยครับ แฮกเกอร์ตี้กับซุปเปอร์เล็กครับ แต่ผมเชียร์ซุปเปอร์เล็กนะครับ ไฟต์นี้ครับ จัดไป
ดูผลประกอบการของนานานะครับ มีแต่ตัวสวยๆ นะครับ ประมาณ 10 กว่าตัวอยู่นะครับ โอ้ พ่ออีแม่ กุ้ง อันนี้ก็ผลงานครับ โอ้ย มีปลากรายกำพร้าตัวหนึ่งมากินนะครับ เกือบ 3 โลอยู่ครับตัวนี้ ขาย 300 จะมีคนซื้อหรือเปล่าครับ ช่วงนี้ช็อต
ดูผลงานในค่ำคืนนี้นะครับ โอ้ มีแต่ตัวที่สวยนะครับ พอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่ ดูเส้นเนื้อของเขานะครับ เส้นเนื้อสวยมากนะครับ ว้าว นี่คือไอ้ลายจุดนะ ไอ้กายนะครับ นักล่า ตัวสวยมากเลยนะครับ นักล่าปลาเหยื่อ ทุกชนิด ที่เขากินได้เขาจะกินเข้าไปนะครับ ไอ้นี่มากินเบ็ดดราก้อน รอกเรียวบิเบอร์ 4000 ของผม เหยื่อลูกปลานิลน้อย มันก็เสร็จสิครับ แบบนี้ ดูเนื้อของเขานะครับพี่น้อง โอ้ สวยมากเลยครับ อันนี้ว่าจะทำลาบนะฮะ แล้วก็เอาไว้ทำลูกชิ้นแกงเขียวหวาน แล้วก็จะทำส้มปลากรายอีกส่วนหนึ่งนะครับ เอาไว้ไปฝากน้าๆ ที่หมายเวลาออกหมายกัน ส่วนกระดูกนี่ไม่ให้ใครกินด้วยนะครับ จะต้มกินคนเดียว <laughs> กลัวก้างติดคอน้าๆ เขา <laughs> ส่วนเนื้อนี่ก็ไม่ต้องสับใส่เขียงให้มันยุ่งยากปวดข้อมือนะครับ นี่ เอามือหยุมลงไปเลย แล้วก็ใส่นี่ เขียงไฟฟ้าครับพี่น้อง สะดวก รวดเร็วทันใจ จัดไป อย่าให้เลีย ดูประสิทธิภาพผลงานของเขียงไฟฟ้านะครับ ละเอียดยิบ เป็นเม็ดทรายเลยนะครับ เนื้อสวยๆ ฟูๆ เลย เนื้อปลากรายของเราก็ปั่นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยมากเลยครับ ฟูเด้งมากเลย หลายเดือนแล้วที่ไม่ได้ทำแบบนี้ครับ จัดไป นี่ผมก็ทำลาบเหนียวนะครับ ตำลงไปครับ เราตำกะว่าละเอียดนิดหน่อย แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มลงไป พักให้เย็นครับ ใส่ลงไปฮะ ใส่ลงไปแล้วตำ ตำให้เข้ากันครับ เมื่อเราตำเสร็จแล้ว เราก็ปรุงเครื่องปรุงได้เลยครับ อันนี้ผมปรุงเสร็จหมดแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วครับ แล้วก็ตำให้มันเข้ากันครับ ตำไปเรื่อยฮะ จนกว่ามันจะเข้ากัน ถ้าเราตำไปเรื่อยๆ รู้สึกว่ามันเหนียวหนืดขึ้น แล้วก็เติมน้ำปลาร้าที่เราต้มไว้ครับ เติมลงไป เติมเสร็จแล้วมาตำต่อครับ จนกว่ามันจะเข้ากันฮะ แล้วมันก็จะเหนียวเข้าเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันฮะ ตำไปเรื่อยๆ ลาบเหนียวของผมก็ได้ที่แล้วนะครับ เข้ากันดีมากๆ เลยฮะ สู่ขั้นตอนต่อไปคือการชิม นี่ ยัดลงไป นี่คือการชิม อร่อยครับ เมื่อทำการชิมเสร็จแล้ว ก็รอพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง น่ากินครับ น่ากิน สุดยอดจริงๆ ฮะ จัดไป พร้อมเสิร์ฟครับ เหนียวตุยตุยเลยนะฮะ สีสันครับ เรียบร้อยนะครับ พร้อมรับประทาน เต็มจานไปเลย ข้าวเหนียวของเราก็พร้อมครับ สองกระติบไปเลย นึ่งใหม่ๆ ครับ ร้อนๆ จัดไป และนี่ก็คือผักแกล้มนะครับ